แต่ว่ายังสู้ครับ โอ้โห
โอ้ยตีเขายอดหน้าเลยครับ
แต่ว่าวันนี้ครับมาเจอแชมป์จากอังกฤษครับนะ
เจอเบอร์ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้แม่มีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดครับฉลองศึกกล้าออก กลับไปวันจันทร์นี่แม่ห้านับ โชคดำรงโชติบางแสนครับลูกศิษย์ของเสียสอง คู่หน้าเปรี้ยงเข้าไปซ้าย ซ้ายจิ้มเอาแล้วครับ
เชิญชวนเลยครับทางด้านฉลองศึก
อ่าเอาแล้วครับ
มาแลกกันไหม
คุณคล้ายๆกับซ้ายอารมณ์ดีครับ
ของฉลองศึกโอ้โห แม่เริ่มเปิดเกมนะครับทางด้านของเอลิสครับยกนี้
อ้าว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  ต้องอย่าเพลินนะครับ เริ่มมาแล้วครับพลังกำปั้นของนักมวยจากอังกฤษเอาแล้วครับ หยุดไม่ได้บวกตั้งศอก
แม่เริ่มมีศอกมาแล้วครับ
แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่าครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
ปัญหามาแล้ว เลือดหยดมาแล้วครับโอ้โหพุ่งไปทีเดียวครับ
แม่โดนก็แค่ผงาดนะครับเอลิสบาโบซ่าแต่ว่ายังสู้ครับ โอ้โห
โอ้ยตีเขายอดหน้าเลยครับเข่าลูกนี้ อ่าครับแตกหางคิ้วอีกด้วยหรือเปล่า แม่มาที่มุมผู้บรรยายกระเซ็นมาถึงกระเป๋ากระเทนมาถึงใบรายการมวยแล้วครับตอนนี้
ฉลองศึกครับมาครับโอ้โหซ้ายลำตัวเอ้าแม่งอนะครับโอ้โห ไม่ไหวครับหายใจไม่ทันครับเอลิส
อย่างที่ผมเรียนไว้ครับดาวรุ่งกำลังจรัสแสงขึ้นมาครับต่อยมันครับเด็กคนนี้แต่ว่าไม่มีกลัวเหมือนกันครับนักมวยอังกฤษแลกเป็นแลกเอาสิ จัดมาจัดไปอ้าวคุณมารุตจัดมา
เอาละครับตอนนี้ครับเอลิสไม่มีทางเลือกนะครับไม่มีประตูเลือกแต่ว่าโอ้โหดูครับ ซ้ายของฉลองศึกยังมาครับทั้งหมัดทั้งแข้ง โอ้พยายามบวกศอกครับเอลิสแต่ดูครับศอกของฉลองศึก
นี่ครับ โซ่หกยกไหลให้เลยครับแบบนี้เอามีอาการเป่าเอกลักษณ์ของช่องแปดครับ นี่ครับมันๆแบบนี้ทีนี้ทีเดียวโดนมีอาการเหมือนกันครับฉลองศึก โดนลำตัวเข้าไปเอาขึ้นมาจิ้มซ้ายนักมวยจากอังกฤษ
โอ้โหพลิกไปพลิกมาจริงๆครับเจอเข่าของฉลองศึกเข้าไปอีก
โอ้โห นี่ครับของดีเมืองภูเก็ตมาแล้ว
แหมตอนนี้ดูเหมือนว่า
ชกไปโอ้โหชกไปปาดเลือดไปครับ
เอาละครับไปต่อเลยครับแข้งซ้ายมาอีกแล้ว โอ้โหดูครับเข้ามาก็เจอซ้ายสกัดครับสามเม็ดโอ้โหสี่เม็ดเตะเข้าไปครับตราบใดที่มีแรงเอลิสบาโบซ่าบอกขอเปรี้ยงเดี๋ยวโครมเดียวอ้าวแม่เจอหมัดเหมือนกันครับเอ้าโอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวกันครับจะมาจะมาโอ้โหน่าจะมีรางวัลดูเดือดน่าจะมีรางวัลดูเดือดอ้าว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 อากาศร้อนอากาศร้อน
โอ้โหดูครับใครเป็นใครไม่รู้แล้วครับตอนนี้ครับเอลิสบาโบซ่านี่เร่งขึ้นมาแล้วครับเอาฉลอง
ที่ผมเรียนไว้ครับดาวรุ่งดวงใหม่ของช่องแปดครับเด็กคนนี้นี่ครับสะบัดศอก แพ้ชนะไม่รู้ครับฉลองศึกมาอย่างนี้ตั้งแต่นัดแรกครับเด็กคนนี้ครับ แอบจับตาดูตั้งแต่ไฟแรกนะครับดูเตะซ้ายครับ มาจากทีมอีเกิลมวยไทยใส่เต็มทุกทีครับ ก็ต้องชมทางด้านของ นักมวยจากอังกฤษด้วยนะครับโอ้โห
โอ้โหนี่ครับจังหวะลุ้นจังหวะเสียวเลยครับทางด้านของเอลิสบาโบซ่าเร่งขึ้นมาครับ
The red corner!